ทักทายสบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศบัดนี้ อยู่โรงพยาบาลจ้า พาคุณยายพาคุณยายมาฟอกไตได้มื้อนี่จ้า คุณยายนั่งถ่ายอยู่รถอยู่ สบายดีกันสุขูสุคนอยู่น้องเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็มาฮอดโรงพยาบาลแล้ว <laughs> มาลุงปรุงใจจ้า อาคุณยาย คอยนั่งเด้อยายเด้อ คอยนั่งลงจ้า มานี่มันต้องได้ใส่รถเข็นเด้พี่น้องเพราะว่ามันนั่น มันตกต่ำตกสูงเด้พื้นพัก ยายก็จะเซ มันแต่เช้า <laughs> ภาพบรรยากาศ ภาพภาพยามบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เพิ่นก็มาทันได้ตื่นนอนอยู่ห้องสโต๊กก็อยู่ใกล้ๆ คุณยายสวัสดีพี่น้องเฮาแหน่ คุณยายมาหยังน้อมื้อนี้
โอ้ย มาฟอกไตตามเคยแล้ว
<laughs> ตามเคยบอกคุณยาย
เออฟอกไตก็ตามเคยแล้วฮอดมื้อก็มา
พี่น้องเขาก็นอน พี่น้องเขาก็นอนอยู่ มาแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ้ย สิเข็นคุณยายเข้าไปในพุ่นก็บ่นี่แหล้วเนาะเอา คุณยายถ่ายอยู่นี่แป๊บนึงนะ ก็อยากถ่ายภาพให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่ล่ะ โอ้ย ตกต่ำตกสูงพี่น้องเอ้ย ขออนุญาต มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์ที่สองเมื่อวานก็ไปเลือก เลือกตั้ง ไปเลือกตั้งอยู่วันนี้ก็ได้เอ้าหมู่เฮามาฟอกไตนำกันนั่น <laughs> กำลังย่างมา เพิ่นก็มาฟอกไต มาแต่เช้าเด้พี่น้องเอ้ย รอบแรกก็มาแต่เช้าเด้ ตีห้านี่เข้าเครื่องกันหมดแล้วจ้า <coughs> พี่น้องเฮาก็ได้ ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อาจจะมืดๆครึมๆเด้อเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ขอหน่อยลืมแมสบ่บัดนี้ ยามมื้อเช้าก็สิฉุกละหุกแหน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คุณยายก็นั่งท่าอยู่ เข็นคุณยายเข้าไป ไปห้องฟอกไต ญาติ ญาติอันผู้ป่วยก็มาทยอยมาส่งแต่เช้าเด้พี่น้องเอ้ย หมู่เขาเข้าหมดแล้วบ่ยาย
เราเจอเห็นน้องเจ้าจับละ
<laughs> หมู่พักญาติเขาก็มาแล้วพุ่นนั่งสุบลึบอยู่
ว่าเพื่อน
อือ นั่งสุบลึบแล้ว หมู่พักญาติเขานั่งสุบลึบแล้วยายจ๋า สวัสดีจ้า <laughs> พี่น้องแล้วสิวิ่นย้อนติ ย่างไปย่างมาอยู่บ่ พายายไปชั่งน้ำหนักก่อน
สามห้าห้าบอก
สามห้าหกเจ้าค่ะ
เขากินเขาก็ดู
อืมบอ แป๊บนึงยาย คอยคอยยาย เดี๋ยวยายยืนซะกัน อ่ะขอขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า